สบายดีน้องๆนักเรียนทุกควในวันนจะกรรมมัธยมยนบีซาภาษาลาวในวันอาทิตย์แบบนี้เนาะหัวบทก็คือการผสมพยัญสนะกับสาระเอฟเขายังอยู่กับบอดดสปอดคือเก่าและสาระเอฟเป็นสาระเสียงสั้นส,าร,านสร้สางเวลาอ่านออกเสียงเนาะพยายามว่าต้องอ่านล,ลากเสียงหรือว่าอา่นานยื่นยาวเกินไปเนาะเพราะมันเป็นสาระเสาียงสั้นเขาพยายามออกเสียงให้มันสั้นคือตามเสียงสาระกรเพอ และคือเกาก่อนที่จะเข้าสู่วิทยานออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าจะคอมเมนต์หัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์เองก็ได้เนาะเพื่ออาจารย์จะได้มีกำลังใจในการฮิดคิดดีๆแบบนี้อีกและเพื่อม่เป็นการเสียเวลาของน้องๆทามาเข้าสูตเรียนกันเลยก่เฟเก็บก่อเฟเก็บหอ เอฟเคฟคอเอฟเคฟคอเอฟเคฟคอเอฟเคฟงอเอฟเงบงอเอฟเงบจอเอฟเจ็บจอเอฟเจ็บสอ เอฟเซบสอเอฟเซบสอเอฟเซบสอเอฟเซบยอเอฟเย็บยอเอฟเย็บดอเอฟเด็บดอเอฟเ็บต่อเอฟเตบ ท่อเอฟเทปท่อเอฟเทปท่อเอฟเทปทอเอฟเทปนอเอฟเนบนอเอฟเนบบอเอฟเบปบอเอฟเบป พอเอฟเพบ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 พอ ฟเฟปฟอเฟบมอเฟปมอเฟปยอเฟยิยอเฟยิบรอเฟเลบรอเฟเลบรอเฟเลบ ลอเอฟวิปวอเอฟว็บวอเอฟว็บหอเอฟพิปหอเอฟพิปออเอฟเอฟออเอฟเอฟหอเอฟพิปหอเอฟพิป หอเอฟเงบห่อเอฟเง็บหน่อเอฟเนิบหนอเอฟนบหน่อเอฟเนบหนอเอฟเน็บหมอเอฟเบหลอเอฟเล็บ หลอเอฟลิฟว่อเอฟวิฟว่อเอฟวิฟป่อเอฟเก็บสอเอฟคีบพอเอฟคีบงอเอฟเง็บจอเอฟเจ็บสอเอฟเซ็บสอเอฟเซ็บงอเอฟเง็บดอเอฟเด็บ ตอเอฟเทปถอเอฟ <ai> เทปพอเอฟเทปนอเอฟเบบอเอฟเบบปอเอฟเบบพอเอฟเทปฟอเอฟเทปพอเอฟเทปฟอเอฟเมอเอฟเบบยอเอฟเบบรอเอฟเบบ หล่อเอฟล็บหลอเอฟว็บห่อเอฟเฮฟอ่อเอฟเอฟหอเอฟเฮฟหน่อเอฟเิฟหน่อเอฟนิฟหน่อเอฟนิฟหมอเอฟนิฟหล่อเอฟล็บห่อเอฟวิฟในมือทิ้งของเขาสำหรับสาลาเอฟกับมนเพียงครานี้เนาะ และเพื่อนเพียของขวในเมื่อนี้ก็จบ,บเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าทึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อและสำหรับเมื่อนี้ขอบใจ